นี่ยังไงล่ะคะนักเรียนคำที่ใช้บันไม้หันอากาศและใช้บันรอเรือสองตัวค่ะนักเรียน และถึงแม้ว่าจะออกเสียงเหมือนกัน แต่การใช้ต่างกันนะคะ 1. การใช้บันที่เป็นไม้หันอากาศนะคะนักเรียน ถ้านักเรียน ท่องได้ตามครูเจนจะดีมากเลยนะคะ ให้นักเรียนมาท่องไปพร้อมๆกับครูเจนเลยค่ะ บันดาลลงบันไดบันทึกให้ดูจงดีรื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดัง คำที่ใช้ คำว่าบันไม้หันอากาศที่ใช้ในปัจจุบันนะคะนักเรียนมี5คำ มาดูกันเลยค่ะ บันดาล บันได บันเทิง บันทึก บรรลือ ในปัจจุบันนี้นะคะนักเรียนเราจะใช้บันที่เป็นไม้หันอากาศ เพียงแค่5คำค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ5คำนี้ซึ่งอยู่ในบทกลอนที่ครูเจนได้พานักเรียนเนี่ยท่องไปเมื่อตะกี้ไงคะ เรามาดูการใช้บันที่เป็นรอเรือ2ตัวหรือ ที่เรียกว่า รอหันนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย คำที่ใช้บันเป็นพยางค์แรกของคำ ตัวอย่างมีดังนี้ค่ะ บรรทม ไม้บรรทัด บรรณารักษ์ รถบรรทุก อันนี้คือตัวอย่างที่ครูเจนนำมาให้นักเรียน ได้อ่าน และ ดูว่า คำอ่านและคำเขียนได้เขียนต่างกันอย่างไรนะคะนักเรียน วันนี้ครูเจนก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ ทำแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะนักเรียน แบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ 94 และ 95 ค่ะ มาดูกันเลยหน้าตาเป็นยังไง เขาให้เติมบทร้อยกรองให้ถูกต้อง เราได้ท่องกันไปแล้ว จากที่ผ่านมานะคะนักเรียน พอนักเรียนเขียนบทร้อยกรองเสร็จแล้วนะคะเติมคำลงไปนักเรียนก็มาเขียน ข้อ 2 เขียนคำจากคำอ่านต่อไปนี้นะคะ หน้าต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะง่ายมาก คือให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำ ลงมาเติมที่ข้อ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ และ ข้อ 4 เติมพยางค์บันหรือบันรอหัน ให้เป็นคำที่มีความหมาย เติมไปแล้วให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับครูเจน ในรายวิชาภาษาไทยเพียงแค่นี้ก่อน แล้วเรามาเจอกันใน คาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ